สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ มาแนะนำอาชีพนะคะสำหรับใครที่ต้องการมีอาชีพติดตัวเนาะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ฝีมือของลูกศิษย์นะคะนะอันนี้ฝีมือของลูกศิษย์นะทำสวยมากเลยนะคะ นะคะมาดูลูกศิษย์สิคะ ลูกลองหยอดดูนะคะ อันนี้ฝีมือลูกศิษย์ล้วนๆเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ นี่แค่แป้งหม้อที่3เนาะ แบบนี้เลยลูกนะหยอดให้ครบ4เบ้าเลยเนาะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ หมุนมือแบบนี้ลูกปิดฝาก่อนจ้ะ ปิดฝาก่อนเลย ปิดฝาให้เร็วนะคะอย่าให้ไอ้น้ำออกให้เอาอย่างนี้ให้น้ำออกนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเปิดฝา ลูกมาดูตอนเปิดฝาสิ นี่นะคะ ที่น้องหยอดไปเมื่อกี้นะคะ หลังติดฝาขาติดพื้นหมุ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 น พลิกออกจากตัวโอเคนี่นะคะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะดูความฟูของแป้งนะคะนี่นะคะนี่นะคะ3,900มาเรียนได้2คนแล้วก็2สูตรเนาะค่ะทั้งแป้งสดแป้งหมักอันนี้แป้งหมักนะคะนี่นะคะ เราจะสอนทุกขั้นตอนสอนจนกระทั่งเก่งเลยนะคะ สอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ สนใจก็เข้ามาเรียนนะคะ 3,900มาเรียนได้2คน2สูตรนะขนมถังทองถนอมมิตร ดูอย่าให้มันติดลูกไอ้ตั้งตรงๆ ตั้งติดฝาขาติดพื้นหมายความว่าตั้งเกียงให้ตรงๆเลยนะคะและขาก็ไม่ให้ขยับนะคะ แบบนี้นะคะ ไส้เราจะใส่ทีหลังได้นะคะ ถ้าเราเก่งแล้วเราจะใส่ในนี้ก็ได้ ห้ามยกนะลูกห้ามยกเกียงหลังติดฝาขาติดพื้นหมุนออกจากตัว ไม่ต้องบี้อุ้มขึ้นแบบนี้นะคะนี่นะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ 3,900มาเลยได้2คน2สูตรเนาะแป้งสดแป้งหมักตอนนี้เปิดสอนให้ที่ซอยวัชรพลถนนรามอินทรากิโลเมตรที่5นะคะ เปิดบ้านสอนนะคะนี่นะคะฝีมือของน้องเขาเนาะเดี๋ยวมาใส่ไส้ข้างล่างก็ได้นะคะ ข้างบนก็ได้นะคะนี่นะความฟูของแป้งเนาะนะคะที่น้องเขาเอามาลงนะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ ติดตามดูได้นะคะ ติดตามดูผลงานดูได้นะคะ จะได้มีอาชีพติดตัวเนาะทุก ทางร้านจะแนะนำทุกอย่างให้นะคะ ไม่ต้องสั่งซื้ออะไรจากทางร้านนะคะ ฝึกจนกว่าจะเก่งจนกว่าจะเป็นนะคะ มาเรียนได้2คน2สูตรแป้งสดแป้งหมักเนาะ วันนี้ก็ลงคลิปสั้นๆก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ